วันนี้เราจะมาฉีดยาฆ่าหญ้ากันนะคะ หญ้างามก็อ้อยแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูเกษตรกรก่อน เกษตรกรกำลังผสมยาฆ่าหญ้า เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะคะ ทำไมอยู่หัวหน้า
มินมินมิน
เอ้า
ถอย
มาดูไง ใส่อะไรลงไปนั่น เขาเขียนว่าไง สารกำจัดวัชพืช อืม ใส่ไปจักช้อนละนั่น มันเหม็นเนี่ย
อืม
ไม่ได้กินอะ ไม่สบาย กี่ช้อนละ
ทำไมมดเร็วแต่วะ สิบสาม
เขาใส่ส่วนผสมอะไรล่ะ เกษตรกรคนนี้ทำไมขี่หวงสูตรแต่วะ
จะฉีดอะมิทีน
อะไรนะ
อะมิทีน
อะมิทีน
เออ
จักช้อน
สองร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร
สองร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร
ฉีดทับอ้อยได้
ฉีดทับอ้อยได้ไม่เป็นไร อ้อยไม่ตาย
ตายก็ช่างมัน
ตายก็ช่างมัน โอเค รู้เรื่อง
นั่นเดี๋ยว
ไหน
นั่นเดี๋ยวฉีดเลย
โอ้ย เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ฉีดแล้วนะคะ แปลงนี้ฉีดเรียบร้อยแล้ว ตายสนิท นี่แปลงนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าเรียบร้อยแล้ว ไม่มีผลต่ออ้อย เออ ของเขาดีจริงว่ะ เออ ตรงไหนมัน ตรงไหนมันมียาฉีดซ้ำเนี่ย เนี่ยไปไหนอ่ะ เดี๋ยวตรงไหนยางอกมาใหม่นี่ต้องฉีดซ้ำซะละมั้ง อันนี้แปลงนี้เป็นแปลงทำพันธุ์นะคะ แปลงนี้เป็นแปลงทำพันธุ์ หลังจากเราปลูกแล้วเราก็เอาน้ำใส่ สูบใส่ เอ้ย สูบแล้วสูบอีก สูบไงก็บ่ทั่ว บ่มีเวลาละเอ้ย บ่มีเวลาสูบใส่ มาสูบได้ตอนเย็นนะงั้นก็เอาใส่ระบบน้ำหยด เอาดีคือกันและประหยัดดี ประหยัดน้ำพร้อม บ่เสียเวลานั่งเฝ้า บางคนเขาเปิดนู่นเนาะ เจ็ดชั่วโมง สิบสองชั่วโมงอะไรเนาะ กว่าจะซึมลงดินก็ได้น้ำ พี่นัน อันนี้มันจักเดือนแล้วเนี่ย มันพอเดือนยัง โอ้อันนี้แปลงนี้เดือนครึ่งค่ะ แปลงอ้อยของเราแปลงนี้เดือนครึ่งแล้ว มีพากันฟันจนมือแตกเนาะ โอ้ย ไรเดียวเขาจะมาปลูกให้นี้ว่ะ เอาเรื่องเหมือนกันเด้จะบอกให้ แปลงทดลอง ทดลองทำพันธุ์ ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้น เนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ มาเล่าสู่กันฟังซื่อๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ